สวัสดีครับ วันนี้ก่อนนักเก่งก็ พามาดักปลาซิวแก้ว นักเก่งไปได้เหยื่อมาจาก ใน YouTube เนาะมันก็มีหลายท่านที่ว่า ทำเหยื่อไว้เนาะว่ามีอะไรบ้างที่นักเก่งไปเจอก็เป็น ลำหัวอาหารปลาดุกแล้วก็กะปิ นักเก่งเอามาลองแล้ว เดี๋ยว ตอนเย็นนักเก่งจะพามาดูว่า ผลจะออกมาเป็นยังไง ปลากระโดดเต็มเลยดูว่าปลาซิวอ่ะ ดูว่าต้องเจอแหแบบนี้น่ะ นี่ไม้นะเก่งดู ใหญ่มาก ดูว่า ก็เวลานะเก่งดักนะเก่งจะไม่ดักลึก เราจะดักกลางวันเพราะว่ากลางวันน่ะ ปลาซิวอ่ะมันจะเข่าดีกว่ากลางคืนกลางคืนมันจะเป็นกุ้ง เดี๋ยวเย็นแหละจะมาดูกัน คือดัก เราวิธีดักของนาเก่งนะจะเก่งทำให้น้ำขุ่นเลย ปลาซิวชอบน้ำขุ่นนะ พอเราลงไปดักน่ะเราทำให้น้ำขุ่นเราก็ทำให้น้ำมันกระจายเลย แล้วเราก็ดัก ปลาซิวมันจะวิ่งหาน้ำขุ่นเลย เดี๋ยวไปดูหลังแรกกันครับ ก็สวัสดีตอนค่ำครับวันนี้มาค่ำเลย มัวแต่ ไม่มีเวลามา ค่ำเลยวันนี้ เดี๋ยวไปดูมุงหลังแรกกันเป็นไง นี่มาแล้ว นี่ไปดูกัน โอ้มาค่ำเลยวันนี้ หลังแรกดูที เข้าไหม โอ้เสียงลุเลย น่าจะมีตัวอยู่ดอกครับ โอ้ยใช้ได้อยู่ โอ้ ได้หลายอยู่ครับ ดูอะ โอเคหลังแรก ไป วันนี้เก่งไปจะพาไปดูหลังที่สอง หลังแรกก็เขาหลายอยู่นะพูดถึงอ่ะ เดี๋ยวมาดูหลังนี้ เริ่มมืดแล้ว เก่งต้องเอาไฟมาดาไงมันมืด นู่นหลังนี่อยู่นู่น มาดูที่หลังนี่มีตัวไหมนี่ โอ้ในน้ำก็หลายอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะเยอะไหม โอ้ไม่เยอะเท่าหลังนั่นหรอก มีอยู่แต่ไม่เยอะเท่าหลังนั้น ดูอะเนี่ย ได้ประมาณนี้แหละ ไม่เยอะเท่าหลังนั่นหรอก ดู ไม่เยอะเท่าไหร่ ครับเดี๋ยวไปดูหลังที่สามกัน มืดหน่อยนะครับเนาะอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่เก่งมากค่ำเมื่อจะติดธุระ โอ้หลังนี่เห็นเขาหลายอยู่นะนี่ ในตุ่ม เห็นไหม เห็นไหมมีใครเห็นไหมในน้ำนั่นนั่นนั่นโอ้มีหอย นู่นน่ะโอ้เห็นไหมนู่นน่ะ แต่ส่องไฟแล้วมันไม่ค่อยเห็นไหมเนาะ เดี๋ยวยกมาดูดีกว่า โอ้เสียงโลโลโลเลยอันนี้ ใช้ได้เลย ดูนะ โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ เท่าอันแรกกันเนี่ยถือว่าได้อยู่ เดี๋ยวไปดูหลังที่สี่กันครับ มามืดก็อย่างนี้เด้ อีน่าน่ะเก่งเตรียมไฟมาดา มืดก็ยาก อุ้ย มองตรงนี้เห็นในมุงเต็มเลยนอกมุง <laughs> อยู่ในมุงเลยนะไม่ใช่อยู่ด้านนอกหรอก เขาหลายอยู่เด้ มองจากตรงนี้เขาหลายอยู่เด้อเห็นอยู่ ไม่รู้ว่าจะเยอะขนาดไหนดูดูดูเห็นไหม เห็นไหม อุ้ยเสียงดูนี่ อึบอุ้ยจับยากมือเดียว เดี๋ยวดูนะดูนะ โอ้ยหลังนี่ก็ ไม่ธรรมดาถือว่าหลายอยู่ ดูอะ นี่ปล่อยไปนานพูดสงสัยมันออกได้ตอนแรกมันเข่าเยอะกว่านี้อีก นี่เดี๋ยวมาดูหลังนี้กัน หลังนี้เป็นไงบ้าง โอ้หลังนี่ใส่ลึกหน่อย โอ้ก็มีตัวอยู่นะ มีเห็นอยู่ แต่จะเยอะไหมแค่นั้นแหละ โอ้ยหลังนี้ก็ใช้ได้อยู่ดินี่ วะ นี่ กุ้งเริ่มเข้าแล้วค่ำไง โอเคโอเคก็ตอนนี้นะเก่งดูเซตเรียบร้อยแล้ว5หลังเนาะเดี๋ยวมาดูผลงานกัน พอมาเก่งมาค่ำวันนี้ไม่ใช่มาค่ำหรอกมัน ติดธุระ ก็เลยมาค่ำมืดตึ๊บเลยดูวะดูด้านหลังอะนี่ใช่แสงโซลาร์เซลล์ไฟทางเลยนะ ไปเดี๋ยวไปดูผลงานกันว่า ได้เยอะไหมเนี่ย ผลงานก็ โอ้ได้ใช้ได้เลยแล้วเนี่ยดู เดี๋ยวเอาใบไม้ออกก่อนเนาะ จะได้เห็นกัน เนี่ย ได้เป็นโลเลย5หลังน่าจะได้แล้วโลหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ถือว่าไม่น่าเกลียดหรอก พอ ผลงานก็ถือว่าใช้ได้ ก็ถือว่าภูมิใจนะเก่งภูมิใจอยู่นะเหยื่อสูตรเนี่ย ที่ว่าไปดูใน YouTube มาเนาะของนานาหลายท่านที่เขาแนะนำมาเนาะ นั่นแหละโอเค ถ้าชอบก็ หรือสนใจสั่งมุ้งก็ ยังไปหาเอาเด้อในแอปสมหรือแอปอีกอันหนึ่งอะ ไปหาดูใครสนใจก็ไม่แพงหรอกถูกๆพอใส่หากินอยู่นะ ก็คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแหละ สวัสดีครับ